สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ วันเดือนปีเกิดเป็นแบบของไทยเช่นเคยนะ เช็คได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ การดูดวงของเราเป็นการดูดวงภาพรวมนะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อน ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นต้องบอกเอาไว้ว่ามันไม่สามารถที่จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับทุกคน 100% นะ แต่มันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ใกล้เคียงกัน ก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เรามาดูช่วงแรกกันก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหลังเรามาว่าช่วงแรกจะเป็นสถานการณ์ทั่วไป แล้วช่วงหลังจะเป็นเรื่องของความรัก ขอดูไฮไลท์ในเดือนนี้ก่อนค่ะ เดือนนี้ชาวราศีกุมไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Moon The Moon ไม่ได้เหมือนของทาโร่นะ หมายถึงว่าความหวัง หนทางหรือความต้องการเรื่องอะไรแล้วเป็นยังไงไม่แน่นอนไม่แน่ใจความคลาดเคลื่อน เดือนนี้จะมีเรื่องให้คุณกังวลนะ สิ่งที่คุณเซตเป้าหมายเอาไว้ จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้เรากังวลหรือคนบางคนอยากจะออกจากทีมงานออก จากทีมของเราหรือว่างานบางอย่างที่เขาตกปากรับคำหรือกำลังแบบลังเลลังเลมาขอดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงต่อ อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะไพ่ The Coffin ไพ่โลงเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจไพ่บอกว่าเราอาจจะต้องหยุดหรือเปลี่ยนหรือปรับออกไป โปรเจกต์สินค้าหรือว่ารูปแบบการทำงานหรือการจะรับใครสักคนเข้ามาอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีเรื่องให้หยุดคิดฉุกคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปทำอย่างอื่นหรือแบบหรือเติมเต็มอะไรเราคิดว่าน่าจะเป็นการหยุดตรงนั้นเพื่อไปทำอย่างอื่นมากกว่าจะได้มีเวลาประมาณนี้นะคะ ใครที่วางแผนอะไรอยู่ก็อาจจะต้องมีการหยุดชะงักหรือยกเลิกแผนนั้นไปอ้าวทีนี้มาดูสถานการณ์ทั่วไปกันค่ะ ใบแรกของเดือนนี้คุณได้ไพ่ The Magician เลยนะPage of Cups Two of Wands แสงมันจะเข้ามาเยอะนิดนึงนี่ปิดม่านแล้วนะคะได้เต็มที่ประมาณนี้ Two of Cups Hierophant นี่ไพ่ดีหมดเลยนะคะไพ่น่ารักมากแทบจะไม่มีไพ่เสียมีใบสุดท้ายที่เป็น Ace of Swords เนี่ยที่มันมีเสียจังหวะไปนิดนึงแต่นอกนั้นถือว่าดีมากๆเลยอ่ะ มาอ่านไพ่กันค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างไพ่บอกว่าเดือนนี้เอาจริงๆทั้งเดือนค่อนข้างที่จะแฮปปี้อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะมีปัญหามันจะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีเดือนนี้จะได้ team up teamwork ที่ดีค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือแม้กระทั่งคนรักของเราก็ให้กำลังใจคนในครอบครัวคนในที่ทำงานทุกคนเป็นกำลังใจและช่วยเหลือเต็มไปหมดเลยอยากได้อะไรขออะไรเขาให้หมดอย่างไม่น่าเชื่อ ใครที่ไปสอบสัมภาษณ์งานอะไรเอาไว้นะคะทำงานเต็มที่แล้วคนอื่นมองว่าคุณมีศักยภาพที่จะได้หรือว่าเป็นตัวเก่งเลยแล้วสอบสัมภาษณ์มามีสิทธิ์ที่จะได้ขอแค่คุณอย่าไปเครียดหรือกังวลอะไรจนมากมากจนเสียเรื่องนะคะขอให้มีความมั่นใจแล้วไพ่บอกว่า มันมีโอกาสที่จะได้แน่นอน แล้วไพ่ค่อนข้างให้ คำมั่นสัญญา positive มากๆนะคะ ว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้ค่อนข้างสูง มีการติดต่อมีการคุย แม้กระทั่งว่าแค่สัมภาษณ์งานออนไลน์ยังมีโอกาสดีมากๆเลย เหมือนเขาเห็นคุณสมบัติของคุณทุกอย่าง พรั่งพร้อมมาก พอได้คุยยิ่งชอบนะคะ แต่ว่าเดือนนี้การประกาศผลอะไรบางอย่างมันอาจจะ delay ไปจากช่วงที่เราบอกที่เขาแจ้งเราไว้นิดนึงนะคะ แต่มีแนวโน้มที่จะได้แน่นอน ปัญหาอย่างเดียวคือ คุณอาจจะกดดันตัวเองจนทำเสียเรื่อง หรือว่าอาจจะไม่ยอมรับเอง หรือว่าเกิดอาการกังวลแล้วปฏิเสธไปเองอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ ส่วนในที่ทำงานบรรยากาศรื่นรมดีมาก คนที่อายุน้อยให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ข้าวปลาอาหารพรั่งพร้อมบริบูรณ์นะคะ เพื่อนฝูงดูแล นักเรียนนักศึกษาเพื่อนฝูงติดต่ออะไรเรียบง่าย ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแบบทำอะไรทุกอย่างมันเปิดเทวดาเปิดทางให้หมดเลย ง่ายไปหมด หยิบจับอะไรขออะไรทุกคนพร้อมให้ความช่วยเหลือเต็มที่ โอ้ยสุดยอดเลิศเลอไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ ใครที่กำลังบอกว่าฉันเดือดร้อนมากเลยเพิ่งออกจากงานนู่นนี่นั่น ไพ่บอกว่าคุณจะเจอหนทางของคุณดีกว่างานเดิมด้วยซ้ำนะคะ แต่รอเวลานิดนึง จริงๆมันจะมีคนมาช่วยมาบอกมาอธิบายอะไรบางอย่าง มีคนมาถ่ายทอดวิชาให้ สมมุติว่าคุณโดนออกจากงานหรือไม่ไปไม่ไหวแล้วงานประจำอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่างานประจำโดนลดเงินเดือนลง คุณจะไปเจอหนทางว่างานที่คุณทำเสริมขายของขายอาหารอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวอะไรเงี้ย มันดันทำรายได้ดีกว่างานที่มีอีกนะคะ คือแบบคุณจะไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคุณในคราวที่แล้ว เรียกว่าราบรื่นไปหมดโอกาสทุกอย่างมันมาอยู่ตรงหน้า รอคอยใครจะคุยกับใครก็ดีไปหมดเลย แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่า ต้องปรับนิดนึงนะคะ ฟังคนรอบข้างเดือนนี้เขาบอกว่าคนรอบข้างมีไอเดียดีๆมาให้คุณทำได้เยอะมาก Three of Cups อย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณชิลค่อนข้างชิลไปนะคะ คุณคิดว่างานมันยากมันเหนื่อยแต่ว่าสิ่งที่คุณทำแทนที่คุณจะเต็มที่คุณกับช่างหัวมันเถอะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆรู้อยู่แล้วว่างานมันง่ายแต่คุณพยายามทำให้มันดูยาก งานตัวนี้ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยทุกคนทำให้แล้วแต่คุณแบบเออฉันวุ่นวายฉันวุ่นวายเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกหุยเก่งมากเธอแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันเอื้อไปหมดมันจะลงล็อกมันจัดจังหวะช่วงปลายเดือนระวังคิดมากหรือว่า อาการอะไรบางอย่างหน้ามืดตามัวนิดนึงหกล้มนอนตกหมอนคอเคล็ดอะไรช่วงนี้เป็นช่วงประมาณปลายเดือนให้ระมัดระวังหรือบางคนอาจจะต้องไปฉีดวัคซีนซ้ำหรือต้องไป เล็กๆน้อยๆไม่น่าจะถึงขั้นผ่าตัดค่ะแต่อาจจะมีการเช็คสภาพ check up ช่วงประมาณปลายเดือนนะคะแต่นอกนั้นถือว่าดีมากๆถามถึงเรื่องเงินจากไพ่เนี่ยนะ มันไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน แต่มันพูดถึงว่าเดือนนี้คุณจะชิลๆสบาย รายได้ที่รอคอยก็ควรจะได้ โชคลาภไม่ได้ขึ้นมา แต่เรื่องงานเรื่องเงินที่รอคอยอยู่ เจ้าลูกนงลูกหนี้ช้าหน่อยเดี๋ยวเขาเอามาคืน ส่วนเงินตกเบิกนะคะ ที่แบบรอแล้วรออีก ก็ดีเลย์สักนิดนึงแต่ได้แน่ๆ ได้เต็มๆนะคะ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่สินค้าตัวใหม่มีการเดินทางออกไปพบไปคุย เรียกว่ารักษาฐานลูกค้าอย่างน้อยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถึงจะไม่ได้กำไรแบบเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าแทบจะไม่ได้เสียเลยฐานลูกค้าเดิมแน่นมาก งานของคุณยังทำไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีโปรเจกต์มาเรื่อยๆนะคะ ถือว่าโอเคสุดๆ บางคนรื่นรม บางคนบอกเราบอกเลยว่าช่วงนี้ที่ทำงานของคุณนะ ต้องรักษาระยะห่างนิดนึง แต่มันจะมีงานปาร์ตี้ หรือว่างานกินเลี้ยง หรือว่าการเอาขนมอะไรได้ชิมของนู่นของนี่หลายๆคนเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ มีลาภปากประมาณนี้ แล้วก็ทำงานได้เจอคนถูกใจได้จับทีมกับคนที่เราแฮปปี้ที่จะทำงานด้วย หรือแม้กระทั่งว่าได้ team up กับแฟนของตัวเองถ้าทำงานในที่เดียวกัน ได้ทำงานกับคนที่ชอบแอบชอบแอบรักได้เข้าใกล้มากยิ่งขึ้นนะคะ ใครจะทำงานออนไลน์ ใครจะขายของออนไลน์ขายได้ไหม ช่วงแรกมันจะสตาร์ทช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าสักพักมันจะติดลมแล้วก็มันไม่แบบโอ้โหโด่งดังเป็นพลุแตก แต่ว่าคุณจะได้ฐานลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ให้ได้ชื่นใจ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ทั่วไปไฮไลท์ก่อน ไพ่เดิมนะ มีการเดินทาง เราเห็นว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปกับครอบครัวหรือคนที่ถูกอกถูกใจ ไปทำบุญ ไปสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่โบราณสถานที่เก่าๆ ไปขอพร หรือว่า ไปดูงานไปทัศนศึกษา ออกเสียงไม่ชัด ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ ไป มันเชิงไปเนี่ยเดินทางด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปเยี่ยมญาติอาจจะไม่ได้ด้วยกัน แต่ว่ามีเกณฑ์ที่ต้องไปหาเขานะคะ หรือมีการใครซื้อรถใหม่ก็จะมีการเอารถไปเจิมนะ มีไพ่ศาสนาขึ้นมา ศาสนาสถานที่โบราณสถานที่เก่าแก่อะไรเงี้ย หรือว่าได้เดินทางแล้วได้วัตถุของขลังมีคนเอามาให้ประมาณนี้นะคะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปของความรักตามสถานะดีกว่าค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดไพ่ใบแรก Ace of Swords Empress Sword Three of Swords คุณมีคนที่ถูกอกถูกใจ มีคนที่แบบ เรียกว่าเราอยากคุยด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าคนคนนี้ ถ้าเทียบกับคุณแล้วคุณสมบัติอาจจะต่างกันประมาณหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณเอ็นดูคุณคุยกับเขาได้แต่ไม่ได้เชิงสถานะคนรักอ่ะแต่เขาเข้าใจผิดเขาจะเข้ามาหาคุณเขาจะเข้ามาแบบเข้ามาจีบหรือเข้ามาแบบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะเดือนนี้คุณอาจจะต้องหลบหน้าประมาณหนึ่งความใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันได้แต่เขาคิดไกลกว่านั้นแต่คุณไม่ได้คิดแบบนั้นกับเขาอะนะคะก็ Three of Swords ก็ให้ระมัดระวังอาจจะเพื่อที่จะไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าให้หงุดหงิดหัวใจอาจจะต้องมีการหลบลี้หนีหน้าไปนิดนึงเหมือนกับว่า คุณเจอเขาบ่อยคุณก็เอาข้าวขนมอะไรเงี้ยมาหยอกล้อกันปรากฏว่าเขาเข้าใจว่าคุณชอบก็จะเป็นทรงประมาณนี้เพื่อนก็แซวใครก็แซวแล้วก็เดี๋ยวสักพักคุณอาจต้องปลีกตัวออกจากเขานะคะเดือนนี้ก็จะมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจนิดนึงถามว่าเขาแย่ไหมไม่ได้แย่นะทรงเขาดีทีเดียวแต่ว่าอาจจะอายุน้อยกว่าเราหรือมีเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกเขาใจร้อนเขาพูดตรงมันไม่ใช่สเปคนะคะเป็นเพื่อนที่ดีได้แต่เป็นแฟนไม่ใช่สเปคฉันแต่เขาชอบคุณน่ะเขาก็จะมาตามคุณทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาชอบคุณอยู่ก็จะมีการต้องขยับหลบๆกันนิดนึงนะคนโสดฮอตนะเราอ่ะ อีกในหนึ่งหมายถึงว่าชอบคนนั้นคนนี้ดีกับทุกคนมีแต่คนเข้าหาแต่สุดท้ายแล้วก็ มันยังไม่มีตัวจริงสักเท่าไหร่นะแต่คุณเป็นคนที่แบบเดือนนี้คุณจะใจดีมีปาร์ตี้มีอะไรของกินมาด้วยกันเรื่อยๆนะคะ อ่ะมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างทีนี้ไม่มโนนะมีคนคุยไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune จังหวะที่จะได้กลับคืนมาเจอหน้ากันหรือใครที่แชทกันมาว้ายทำไมมันจบที่ Devil ล่ะ Devil ตัวนี้นะคะคุณก็เห็นตามภาพนะไม่อธิบายมาก <laughs> Wheel of Fortune จังหวะที่รอคอยมานานไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าคุยออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าเดือนนี้เดือนตุลานะคะมีโอกาสที่จะมาพบเจอตัวเป็นๆคุยกันมานานสักพักแล้วนะคะไล่จังหวะมา Wheel of Fortune หมุนมาเจอกันจนได้มายืนฉันมาคอยรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวพี่ก็มาแล้วจบยังไงใจเย็นๆนะคนเราไม่ได้เป็นแฟนกันแค่คุยกันแต่ดันมาจบท่านี้เราไม่อยากจะอธิบายมากควบคุมสติตัวเองดีๆนะคะอ่ะ สำหรับบางคนมันอาจจะไม่ได้จบลงที่เตียงแบบนี้ไม่ได้ฮอตชาขนาดนี้นะคะแต่มันก็จะเป็นพอได้เจอกันแล้วรักแล้วหลงแล้วปลื้มกันมากกว่าเดิมอีกยิ่งกว่าตอนที่คุยออนไลน์หรือช่วงที่ไม่ได้เจอกันยิ่งเจอหน้ายิ่งอยากอยู่ใกล้ความสัมพันธ์พัฒนาแบบกระโดดแต่ว่าให้ระวังนิดนึง3ใบนี้ไม่มีไพ่ขึ้นถ้วยเลยขอนิดนึงมีถ้วยสนับสนุนไหมคะ ไม่มี Knight of Wands ไพ่มันไม่มีถ้วยสนับสนุนนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบฉันชอบเธอจังเลยอยากคุยจังเลยพอเจอกันแล้วก็แบบเฮ้ยโน่นนี่นั่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเราไม่รู้จะไปจบลงที่ไหนจะเป็นร้านอาหารจะเป็นดูหนังด้วยกันจะเป็นแบบฉันรักเธอหรือจะไปจบลงที่เตียงแบบนี้แต่ว่า ความสัมพันธ์มันยังไม่ถึงขั้นก่อตัวที่จะเป็นเรื่องแบบ ฉันรักเธอมากฉันจะตายแทนเธออะไรเงี้ยนะคะฉันใช้คำว่าฉันชอบเธอมากและฉันหลงเธอมากเธอแซ่บ และ Knight of Wands มาแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปความสัมพันธ์เดี๋ยวพอเดี๋ยวสักพักมันก็ต้องแยกจากกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดีดกลับไปที่เดิมกลับไปเหมือนก่อนที่จะเป็นแบบ Devil อะไรเงี้ยก่อนที่จะมีอะไร ลึกซึ้ง ดังนั้น ถ้าสภาพใจเราไม่พร้อมเราคิดว่าถ้าฉันมีอะไรกับคนนี้ฉันต้องหลงรักเขาแน่อะไรเงี้ยตั้งสติดีๆเพราะไม่งั้นจะเป็นฝ่ายเราฝ่ายเดียวที่หลงหัวปักหัวปั๊มนะคะ แต่ถามว่าถ้าไม่ได้อะไรมากมายถ้าต่างฝ่ายต่างโสดแล้วไม่ได้แบบถ้าแบบ คาดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเราพัฒนาไปแบบเร็ว มันก็ไปได้เร็วดังใจจริงๆปั๊บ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 ไปเลยอ่ะคือแบบก้าวหน้าไม่ต้องเป็นแฟนกันแล้วก็แบบชัดเจนไปประมาณนึงแต่มันก็จะยังมีข้อเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหมือนคนรักกันซะทีเดียวอะค่ะมันเป็นคนคุยที่ลึกซึ้งหรือแบบชอบกันมากอะไรประมาณนี้ก็ดีค่ะเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครรอคอยที่จะได้เจอตัวจริงๆคุณจะได้เจอเขาไม่ได้หมายความว่าจบลงที่เตียงอย่างเดียวนะไม่ใช่แบบฉันต้องไปอะไรอย่างนี้แล้วไม่ใช่มันจะเป็นการเจอกันคุยกันที่ทำให้เรารักและหลงเขามากกว่าเดิมก็เป็นได้ ได้หลายๆแบบนะแล้วแต่พื้นดวงชะตาของทั้งสองฝ่าย มาดูคนที่เลิกรากันไปกันบ้างค่ะเลิกแล้วมีโอกาสจะได้กลับคืนมาเจอกันหรือไม่ ไพ่บอกว่า Two of Coins ไม่แน่ใจมีความลังเล Death Chariot สามตัวนี้ขึ้นมา ไม่ต้องรอเขาแล้วนะ ตอนแรก Two of Coins ดูทรงแบบเอ๊ะเขาจะมาหรือเปล่า หรือว่าจะกลับไปหาเขาดีไหมอะไรเงี้ยมันก็มีความคิดประมาณนี้ แต่ได้ Death ขึ้นมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วค่ะ The Chariot การที่เจอกันมันเป็นความอยากจะเอาชนะ เหมือนตอนที่คบกันหรือตอนที่เลิกกันมันมีเรื่องติดค้างในใจแล้วเราอยากจะแบบมันต้องได้วะฉันต้องชนะ ฉันต้องไม่ทำไมฉันต้องเจ็บวะทำไมฉันโดนหักหน้าทำไมฉันโดนบอกเลิกวะอะไรเงี้ยมันเป็นการที่อยากจะไปหาเพราะอยากจะไปแบบขิงใส่กันไปทับถมกันอะไรประมาณนี้หรืออยากให้เขากลับมารักแล้วฉันจะได้หักอกเขาอีกรอบนึงดังนั้นไพ่บอกว่า จากที่ดูขับรถหนีไปแล้วนะคะขับรถชนเดทไปเลยก็ ขับรถชนเดทไม่ตายนะขับรถชนเนี่ยคนเนี้ยความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วดังนั้นมันก็ไม่ควรจะไปรอคอยอะไรนะคะตอนนี้ความคิดของเราไม่ได้อยากจะได้กลับเข้ามาในฐานะคนรักเราแค่อยากจะเอาชนะลองคิดดีๆเขาแอบส่องเราบ้างไหม Judgment เห็นผ่านตาค่ะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรือถ้าเกิดไม่มีคนแบบมาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ดู Judgment ตัดสินใจไปแล้วเขา move on จริงจังอะนะคะ เขาเห็นเราบ้างไหมเวลา up status ไม่เห็นเลยไม่ดูเลยเอาจริงๆ Ten of Swords เขามีอะไรหลายอย่างแล้วเขาไม่อยากรู้เรื่องเราด้วยซ้ำอะเกิดขนาดนี้เลยเหรอ แล้วแต่เธอชีวิตเธออะไรเงี้ยถ้าเห็นแต่ก็ไม่ได้สนใจแต่ถ้าจะให้อยู่เฉยๆไม่ดูนะคะเขามีคนใหม่หรือยัง มีแล้ว Queen of Cups เริ่มคุยแล้วนะคะ หวานแหววกิ้วก้าวกันทีเดียว ดังนั้นนะ อย่าไปรอเขา บางคนอาจจะมีโอกาสได้กลับคืนมาแต่ถามตัวเองจริงๆ จะเอาเขากลับมาเพราะว่ารักเขาหรืออยากจะแบบ อยากชนะอะอยากจะเป็นคนบอกเลิกหรืออยากให้เขามาหลงฉันเหมือนที่ฉันแบบเจ็บ อยากให้เขาเจ็บเหมือนอย่างที่เราเจ็บอะไรเงี้ย ดังนั้นตัดเวรตัดกรรมค่ะ เดทขึ้นมาจบแล้ว แล้วเขาก็น่าจะ move on ไปเจอคนใหม่แล้วเนาะ เราไปรอคนใหม่ดีกว่า เราก็เดินทางในชีวิตของเรานะคะ คนที่มีแฟนล่ะ มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ ขอฝั่งนี้ ฮะ Hierophant Nine of Wands ห่วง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 นะคะ เดือนนี้มีความห่วง มีความห่วง Five of Wands มีคนเข้ามาคุยกับแฟนเราแหละเธอ มีคนเข้ามาสนใจนะคะ เราก็เกิดอาการหวง อันนี้คือห่วง อันนี้คือหวง อันนี้คือห่วง แอบแนวหึงด้วย แต่ว่าไม่สามารถแสดงออกได้ชัดเจน เพราะแฟนเราก็ดูมั่นคงนะ เขาก็ไม่ได้มีอะไรยังไง แล้วเขาก็แบบหมดเธอจะมาอะไรกับฉันเนี่ย ฉันก็มีแค่เธอนี่แหละ ฉันไม่เคยเจ้าชู้กับใคร ก็เข้าใจนะคะ แต่มันมีคนเข้ามา เราก็หึง เราก็หวง แต่พูดไม่ได้ น้ำท่วมปากได้แค่แบบ อย่ากลับดึกนะ วันนี้กลับกับใคร อะไรเงี้ย เป็นห่วง กินข้าวกับใครวันนี้นะ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้แต่ไม่กล้าพูดแบบเธออยู่ไหนยังไงไม่กล้าพูด ไม่กล้าเสียงดัง ไม่กล้าขึ้นเสียง แต่มันจะมีความหึงอยู่ในใจ แฟนเราก็ไม่ได้นอกลู่นอกทาง แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเข้ามาหลายอย่าง แล้วเดือนนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนรักของเราด้วยความที่เรา มีกฎแบบหัวโบราณอะไรบางอย่าง คอยตรวจสอบ เธอต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ด้วยความห่วงมากๆอะค่ะ ก็ให้ระมัดระวังแล้วกัน แต่ถามว่ารักกันไหมทุกอย่างมันมาจากพื้นฐานความปรารถนาดีและความรักนะคะ ขอขยายเพิ่มเติม เนี่ย แต่ว่าเดือนนี้ใครที่อยู่ห่างกันอาจแฟนเราอาจจะเงียบๆไปหน่อยทำให้เรากังวลนี่แหละ คือ ความสัมพันธ์บางคนมันดูเครียดดูนิ่ง หลายคนอาจจะแบบขยับห่างมา มีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟนอะไรประมาณนี้ มีแนวโน้มที่จะเลิกไหม ไพ่ยังไม่มีแนวโน้มนะ ขอเช็คนิดนึง ไม่เลิกนะคะ ไพ่ไม่ได้เลิก ไพ่แค่นิ่ง ไพ่เลยเงียบ เนื่องจากหลายอย่างคือความสัมพันธ์บางทีมันเหนื่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีการพักนิดนึง เงียบไปไม่ได้หมายความว่าเลิก พัก แล้วก็ช่วงนี้เขาไม่ได้มีอารมณ์โรแมนติกมุ้งมิ้งเหมือนเรา เราเองก็ไม่ได้มีความโรแมนติก เราแค่อยากดู เราแค่อยากรู้ทุกอย่างว่าเขาเป็นยังไง เดี๋ยวก็วนกลับมาคุยกัน เดี๋ยวให้เขาพักก่อนนะ Four of Swords พักสักพัก แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยงุ้งงิ้งกับเราเหมือนเดิม อย่าไปหึงอย่าไปห่วงเขามากล่ะนะคะ ดูแลเขาอยู่ห่างๆแล้วกัน หาอะไรที่มันบำรุงถ้าอยู่ใกล้ด้วยกันนะ ก็หาสมุนไพร น้ำมะนาวอะไรตามนั้น เสิร์ฟชาให้เขาดูแบบสดชื่นแข็งแรงประมาณนี้ อ่ะ มาดูดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ขอถามไพ่หน่อย สถานการณ์ของชาวราศีกุมเดือนนี้เลิศเลออลังการ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง Detox มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะทำอะไรก็ได้ เขาเรียกว่าทุกอย่างเข้าข้างคุณหมด ดังนั้น อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกหลัก มันทำให้ชีวิตของคุณเหนื่อยและมันผิดฝาผิดตัวอยู่ เอามันออก Detox นะคะ ก็คือล้างพิษ ใครที่คุยด้วยแล้วไม่ดี ตัดออกจากชีวิต งานไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อย หรือว่าความคิดบางอย่างที่มันเป็นตัวถ่วงชีวิตเราอยู่ Detox เพราะตอนนี้คุณปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตาม มันดูดีไปหมด มันจะเจอหนทางที่มันใช่ เป็นโอกาสดีที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขออกไปนะ Detox ทั้งคนและงาน Listen to music หาเวลาพักผ่อนบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟังเพลงสักเท่าไหร่เลย ร้องรำทำเพลงก็ไม่ค่อยได้ทำ ช่วงนั้นดังนั้นช่วงนี้นะคะ หนึ่งคือ เราอยากให้คุณกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะ ผักเยอะๆ ล้างลำไส้ <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วก็ฟังเพลงพักผ่อน แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ อย่าไปเครียดกับมันค่ะ เป็นไปตามจังหวะเพลงนะ ช่วงนี้ชีวิตไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหาเลย เป็นช่วงที่คุณจะต้อง เรียกว่าตั้งต้นหรือทำดีๆให้กับชีวิต get over yourself อย่างหนึ่งก็คือทุกอย่างไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ ดังนั้น ไม่ต้องไปรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปคอยคิดว่าเขาจะคิดยังไงกับฉันนะ เขาจะมองฉันว่ายังไง ถ้าฉันไม่อยู่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่า มันไม่ได้หมุนรอบตัวคุณ คุณต้องข้ามมาให้ได้ คุณก็เป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะ ทุกคนบางคนไปแบก บางคนไปแบบ เขาต้องคิดถึงฉันไปหมกมุ่นอยู่กับคนอื่น obsess อยู่กับคนอื่น หรือว่าไปหมกมุ่นอยู่กับงาน คิดว่าฉันคือถ้าไม่มีฉันมันต้องแย่แน่อะไรอย่างเงี้ย ทำหน้าที่ของเรา คนอื่นก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป อย่ากดดัน อย่าอะไรทำให้ชีวิตมันเป็นทุกข์มากเนาะ สถานการณ์แบบนี้ ใครที่กำลังมีคำถามบางอย่างในใจแบบโอ๊ยเหนื่อยเครียด ไพ่อยากจะบอกอะไรกับสถานการณ์ตอนนี้ คิดไว้เลยค่ะ คิดไว้เลยว่าตอนนี้คุณมีอะไรอยากจะถามไพ่ เนี่ย don't doubt your worth บางคนทำงานทำไปทำมารู้สึกว่าฉันจะทำได้จริงเหรอวะ ฉันเป็นคนแบบมีความสามารถจริงเหรอ คนอื่นเขาชื่นชมฉันจริงเหรอ ไพ่บอกแล้วว่ามาถึงจุดจุดนี้ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหนก็ตาม มายืนจุดนี้ได้ คุณมีคุณค่า คุณเก่งมากเลยนะ เนี่ย I'm always enough ไม่ต้องมาให้ใครมาบอกว่าเธอทำอย่างนั้นสิ เธอเพิ่มเติมอย่างนั้นสิ โอ๊ยถ้าเธอทำอย่างนั้นมันก็คงจะอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปฟังเขา การที่คุณมายืนจุดจุดนี้ คุณที่ได้เงินเดือนคนรักทุกอย่างที่มีนะตอนนี้ มันคือแบบเต็มที่ มันคือขุดความ มันเรียกว่าคุณทำเต็มที่ คุณเก่งมากๆนะคะ ที่พาตัวเองรอดมาจนถึงวันนี้ และมีทุกอย่างได้ทุกวันนี้ ดังนั้นอย่าสงสัยในตัวเอง คุณมีค่าสำหรับตัวคุณเองสำหรับครอบครัวสำหรับคนรักและมีค่าสำหรับคนอื่น จริงๆ คุณอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแค่เศษส่วนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนด้อยค่าตัวเองบางคนบอกโอ๊ยเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นแล้วไม่มีความสุขบอกเลย ถ้าไม่มีคุณมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่ไม่สมบูรณ์ในสังคมนี้นะคะ คุณมีคุณค่ารักตัวเองมากๆ แล้วก็ชื่นชมตัวเอง และอีกอย่างหนึ่ง release your guilt เดือนนี้ เหมือนดีท็อกกับไพ่เดียวกันนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะพูด อยากจะบอกหาใครสักคนที่คุณมั่นใจ แล้วเล่าให้เขาฟัง สิ่งที่คุณผิดพลาด สิ่งที่คุณรู้สึกกังวลในใจนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วรู้สึกว่าฉันทำอะไรบางอย่างไม่ดีไปว่ะ คุณต้องการใครสักคนที่ฟังนะคะ ฟังเขานะ หาคน คุณไปรับฟังคนที่คุณรักและคุณไว้ใจ และคนเนี้ยจะสามารถรับฟังคุณเล่าและบอกเขาเป็นการดีท็อกสิ่งร้ายๆในชีวิต แล้วเดือนนี้คุณ safe คุณอยู่ใน safe zone คุณปลอดภัย คุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะทำอะไรได้ดังใจทุกอย่างเลยนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ เจอกันเดือนหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ